รู้คำตอบแล้ว ทำไมแมวส้มตัวอ้วนๆ น่ารักน่ากอดถึงมีขนเป็นสีส้ม นักวิทยาศาสตร์เพิ่งไขปริศนาที่คนรักแมวสงสัยมานานว่าทำไมเจ้าแมวส้มถึงดูน่ารักสดใส และขโมยหัวใจได้ขนาดนี้ คำตอบคือ มันอยู่ในยีน ทีมนักวิจัยจากญี่ปุ่นและสหรัฐอเมริกาพบว่า แมวที่มีขนสีส้ม โดยเฉพาะเพศผู้มียีนตัวหนึ่งที่ชื่อว่า ARHGAP 36 ซึ่งมักจะขาดหายไปบางส่วนทำให้เซลล์ในร่างกายผลิตเม็ดสีที่สว่างกว่าปกติ ขนเลยกลายเป็นสีส้ม อุ่นๆ หน้าฟัดแบบที่เราเห็นกันนั่นเอง และเพราะยีนนี้อยู่บนโครโมโซม X เจ้าแมวเพศผู้ที่มีโครโมโซม X เพียงชุดเดียว จึงโชว์สีส้มได้ชัดกว่าเพศเมียที่มีถึง 2 ชุด สรุปง่ายๆก็คือ แมวส้มน่ารักไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นความน่ารักที่ฝังอยู่ใน DNA ใครมีแมวส้มอยู่ที่บ้านกอดมันแน่น ๆ ได้เลย เพราะตอนนี้คุณรู้แล้วว่าความอบอุ่นของมัน มีอยู่ตั้งแต่ระดับโมเลกุลเลยนะ